ครับ นมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูวิมลธรรมภา เจ้าวาดวัดยางยอง ครับสิ่งทุกรูป ครับ กราบเรียน ท่านจักรพัฒน์จันทาผู้ว่า ก็ ได้มาร่วมด้วย ท่านผู้ใหญ่อเนก ผู้ใหญ่สำนึก วัดผู้ชม ตรงนี้ก็ ที่ดีที่มาร่วมกันนะ ท่านอดีตผู้ใหญ่ หน่อยก็มาว่าไม่ไปงานใครแล้วยังมาใช่ไหม ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ แล้วก็ ท่านสารวัตรกองพันชัยจันทพุทธ ท่านก็บอกว่าถ้าทำอะไรยังมีบอกว่าท่าน ชัยจันทพุทธ เพราะว่าเคยทำงานร่วมกัน ตรงนี้ก็ ครับขอบคุณท่านตำรวจ และแขก ผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้มาเป็นเกียรติในวันนี้ ก็ ผมคิดว่า โทรศัพท์ว่างไม่บอกกันตัวเองว่าว่างไม่ว่าง ก็คงจะมาไม่กี่คน คณะครูผอ.โรงเรียนบ้านยอง ครูศูนย์เด็กเล็ก เจ้าหน้าที่อนามัย ก็หมออนามัยรพ.สต.บ้านยอง ผมบอกคนเดียวนะบอกคนเดียวแล้วให้มากันหมด ท่านผอ.โรงเรียนบ้านยองผมก็บอกคนเดียวผมบอกว่าให้มากันหมด ผมใช่แบบนี้ ไอ้เดี๋ยวจะถามทำไม มีเวลาที่ไหนไปบอกแขกมากมายอย่างนี้ คือผมใช้แบบนี้บอกคนเดียวแล้วให้มากันหมด เดี๋ยวเย็นๆทางองค์การบริหารส่วนตำบลว่า ผมก็บอกนายกคนเดียวนะจะบอกให้มากันหมดแล้วกันมาเป็นเกียรติ เนี่ย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน ก็บอกกำนันว่าให้ลงในไลน์ เราขอขอบคุณอีกครั้งว่า ยังรวม ปัจจัยว่าให้มาช่วยอีกบอกไม่อยากรบกวนไหนๆผมเกษียณแล้วอยากรบกวน ก็ตรงนี้ก็ ทางท่านกำนันยังเห็นความสำคัญ นะตรงนี้ก็ ขอขอบคุณท่านกำนัน ผมเป็นผู้ช่วยมา6 ปี นะเราเป็นผู้ใหญ่ อยู่สมัย5 ปีอยู่หนึ่งสมัยอยู่5 ปี แล้วก็เห็นความสำคัญของหมู่บ้าน มาอีกสมัย 15 ปีว่าไม่ลงแล้ว คำพูดว่าไม่ลงแล้ว แต่แรงผลักดันของชาวบ้าน ของพ่อแม่พี่น้อง ที่ต้องไปลง คือชั่วโมงสุดท้ายของวันสมัคร แม่โทรไปบอกว่าลูกเอ้ย อย่าให้คนแก่เขาไปง้อ ไปลงสมัคร สมัครจะตกจะติดจะได้ก็ ไปสมัครนะครับสบายใจ เนี่ยชั่วโมงสุดท้ายของวันที่ 3 ชั่วโมงสุดท้าย ทางอำเภอโทรมาทั้งวันว่า ที่อำเภอทำไว้หมดแล้วเหลือรูปกับลายเซ็นเท่านั้น เนี่ยที่ไปครั้งสุดท้ายก็คือที่ไปแล้วก็ มาอยู่กับพี่น้องอีก 15 ปี เกษียณ 60 เนี่ยแรงผลักดันของชาวบ้านที่ไปคราวหลังนี่คืออย่างนี้นะก็ ไม่เคยเล่าให้ท่านฟังว่ามันเป็นยังไง ทำไมถึงไปสมัคร แล้วเมื่อสมัครเป็นแล้วให้ผมนอนอยู่เฉยๆผมก็นอนไม่ได้ว่าเป็นห่วงทั้ง ประวัติทุกข์บำรุงสุขของประชาชน ตรงนี้ก็ คิดว่า ก็นานมาพอสมควร แล้วเมื่อผมเกษียณในวันนี้แล้ว ในใจผมก็ยังคิด ก็ปลูกฝังอยู่เสมอ หรือว่าสวมหัวโขน เอาหัวโขนออกก็คือหัวคน ชาวบ้าน แต่จิตใจผมยัง เป็นห่วงและรักชาวบ้าน ก็ยังจะภาวนาตนว่าจะช่วยเหลือในหมู่บ้านและตำบล ถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่อย่างนี้ผมก็จะช่วยเหลือทั้งหมู่บ้านและตำบลเรื่อยไปครับผมขอภาวนาตนไว้อย่างนี้แล้วผมก็ขอให้พี่น้องทุกคนจงมีสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ